ได้ยังอะ ได้แล้วเหรอ ได้ยังคะ
เพื่อนๆเงียบก่อนนะ
เอาจะไล่แล้วนะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆมาก็ให้หมดขอเวลา3 นาที วันนี้ขัดข้องใจขอระบายหน่อยทำไมต้องว่าคนแก่แบบนี้ ใครมาแล้วส่งหัวใจให้ฉันด้วย วันนี้เพิ่งจะยิ้มได้เนี่ยก่อนไม่สบายใจเลย วันนี้ขอพูดสักหน่อยเถอะ จริงอยู่ฉันอายุ96รุ่นชวดรุ่นใหญ่และทำไมพอฉันโพสต์รูปตัวเองใส่เสื้อกอเช้านั่งจับเจ้าอยู่กับบ้านโคลกมากด้วยทำไมต้องมาเม้นที่รูปฉันเพราะว่าฉันดูหงอยเหงาน่าสงสารคอยดูนะพวกที่ชอบคิดว่าคนแก่แล้วหมดสภาพทำอะไรไม่ได้ฉันจะ unfriend ให้หมดเลย พุทโธคิดไปได้ไม่รู้จักผู้สูงวัยยุค 4.0 ยุค 4.0 เสียแล้วสวเดี๋ยวนี้แข็งแรงนะคะเพื่อนฉันมีอยู่คนหนึ่งชื่อเฮียเฮงอายุ60กว่าแต่ยังตีปิงปองทุกวันเลยไปดูได้เลยค่ะที่คลองเตยเนี่ยค่ะ เก่งเหมือนหนุ่มรุ่นๆเลยแกหมุนตัวตบก็ได้ ฉันรู้จักอีกคนชื่อยายเจี๊ยบแกเก่งเล่นสเก็ตบอร์ดอายุ60กว่าคนอื่นเขาไม่เล่นกันยายเจี๊ยบแกเล่นได้ แม่ก็ไถ่ไปทั่วเลยแกไม่ล้มไม่อะไรทั้งหมดเด็กๆเห็นแล้วอายแกเลยฉันก็อยากเล่น ส่วนคนที่บอกว่าคนแก่ไร้คุณค่าไม่มีประโยชน์อยากจะพาไปดูเยส้นอยู่ลาดพร้าว ยายโกศลจิตอาสา ทำงานเพื่อสังคม7 วันก็7 อย่าง อะไร7 อย่างที่ทำไงได้วะเนี่ย แม้แต่สวที่อยู่บ้านก็สร้างประโยชน์ให้สังคมได้มีอยู่คนหนึ่งเขาสอนพับใบเตยลงใน YouTube ยอดวิวล้านกว่ามากจริงๆ เอาอีกสักคนไหมคะ คนนี้เขาอยู่อ่างทองเปิดร้านขายข้าวแกงมีหลายอย่าง
ข้าวมันไก่ข้าวขาหมู ข้าวหมูแดงผัดกะเพราผัดน้ำพริกเผาผัดปลาร้า
ทุกอย่างแกขายจานละ10 บาทขายได้ยังไง แล้วไม่ได้เปิดมาปี2 ปีมาเปิดมานานแล้วเพราะแกอยากให้ลูกค้ากินของอร่อยของดีของถูก เป็นไงล่ะ ที่ฉันพูดมาเนี่ยไม่เห็นมีคนไหนเลยที่แก่แล้วแก่เลยสักคนสวสมัยนี้เขาแก่ยังมีคุณค่าชรายังมีประโยชน์เข้าใจไหมคะ เล็บใช่ไหม เพราะฉะนั้นใครที่คิดผิด คิดใหม่ได้ วันนี้ไลฟ์แค่นี้ สวัสดีค่ะ